ฝนตกเสร็จบรรยากาศชุ่มฉ่ำในยามเช้านะครับ ต้นไม้ก็ได้รับน้ำนะฮะ โซนไม้ผลโซนสวนยางนะครับก็ได้รับน้ำ บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำในวันนี้นะครับ ต้นไม้ที่กำลังเพาะไว้นะครับ มีหลายอย่างนะฮะมีทั้ง ไม้ผล ไม้ประดับก็มีนะครับไม้ยืนต้นนำมา เพาะไว้บริเวณนี้ มีต้นตาลด้วยนะครับเนี่ยเพาะต้นตาล นี่ต้นหม่อนนะฮะหรือว่าต้นมัมเบอรี่พันธุ์เขียวยาวนะครับ จะปลูกไว้โซนนี้ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ โรงเรือนเพาะชำต้นไม้นะฮะ นะครับ เราก็จะเพาะชำต้นไม้ไว้โซนนี้นะฮะ มีไผ่นะครับ หลายๆสายพันธุ์นะฮะที่นำมาเพาะชำไว้ เรียกว่าทำเป็นโรงเรือนเพาะชำนะครับ ยังไม่เยอะนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพาะชำได้อีก เยอะอยู่นะครับโซนนู้นเป็นโซนไผ่ ที่กำลังพร้อมที่จะปลูกได้นะครับ พร้อมที่จะปลูกได้ก็ โซนนู้นเลย นะครับ ที่กำลังเริ่มเพาะชำนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ มีไผ่ บงหวานสายน้ำผึ้ง ไผ่ ซางหม่นนะครับ นี่ก็กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ เพาะชำเหมือนกันนะฮะ นะครับก็มาโซนนี้นะฮะ ผมโซนนี้ก็มีมะเขือพวงนะครับ ทางอีสานบ้านเราก็เรียกหมากแข้งนะฮะ ถ้าอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีเขาเรียกว่าตำบลหมากแข้ง ก็สงสัยมีมะเขือพวงเยอะนะครับ นี่ก็ปลูกไว้อยู่ในโซนนี้ พื้นที่นะฮะใช้สอยอย่าง อ่าเขาเรียกว่าอย่างทั่วถึงนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ปลูกอ่าปาล์ม นะครับเราก็ทำเป็นร่องน้ำไว้กักเก็บน้ำเวลาน้ำมานะครับน้ำป่ามาเนี่ยก็จะมาค้างอยู่บริเวณนี้นะครับ ก่อนที่จะทะลักลงไปด้านล่าง นะครับนี่จะชุ่มฉ่ำ โอ้หนูเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น ปาล์มนะครับปาล์มก็ต้นสูงมาก
เป็นแล้ว
โซนนี้ก็เป็นโซนทุ่งนานะครับหลังจาก หมดเทศกาลทำนาก็จะ ปลูก อะไรปลูกถั่วปลูกแตงนะครับ นี่ก็นี่ก็เก็บแล้วนะครับแตง หมดแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะครับ แตงก็หมดแล้วนะฮะที่เราเก็บ โซนนี้ ครับ หมดแล้วแตง ก็จะมาเป็นโซนถั่ว อันนี้ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินนี่นี่ นี่ครับ นี่ เวลา เก็บก็จะ ขุดอ่าเขาเรียกว่าถอนขึ้นมาเลยนะครับนี่ถั่ว ถั่วลิสงหรือถั่วดินเนี่ย นี่ต้นแบบนี้ นะครับต้นจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็วิ
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะเขาปลูกตาม
เออวิธีถอนก็ถอนอย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ยนี่ถอนขึ้นมาเนี่ย
ธรรมชาติ
แบบธรรมชาติเนี่ย ก็เก็บกันเนี่ยนี่แบบนี้ วิธีถอน จะถอนขึ้นมาเลยนะครับนี่แบบนี้อย่างนี้ แล้วก็ถอนขึ้นมา นี่เห็นไหม
ก็ไปหาถอนตัวมัน
นี่
งามเลย
นี่
ที่แล้วลูก
ดูนะครับอันนี้ถั่ว เขาเรียกว่าถั่วลิสง
ตัวที่สอง ปลูกธรรมชาติ
ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่เห็นไหม วืดวืดเห็นไหมโอ้ยนะครับนี่ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับนี่
กิน
แล้วก็มา
กิน
อีกโซนหนึ่งนะครับอยู่ใน
หัวปลี
โซนทุ่งนาโอ้มีทั้ง อะไรเนี่ยเห็นไหมแตงก็มีนะครับปลูกแบบนี้เลย ปลูกแบบทิ้งๆก็เกิด ก็งามเหมือนกันนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่มีแตง ปลูกแบบเขาเรียกว่าแบบทิ้งๆแต่ก็ได้ผล นะครับ หญ้าอาจจะรกหน่อย ที่นี่ก็จะมีถั่ว นะเขาเรียกว่าถั่วฝักยาวเนี่ย นี่
ตัวปีโบราณ
ถั่ว ถั่วปีโบราณ นี่ถั่ว
ตัวฝักยาวมันก็มีทาง
นี่เออเขาเรียกว่าถั่ว คล้ายๆถั่วฝักยาว แต่แต่ไม่ยาวเท่าไหร่เนี่ย
มีหลายสีค่ะ
มันมีหลายสายพันธุ์ถั่วแบบนี้ มีพันธุ์สีม่วง นี่พันธุ์สีม่วงแบบนี้ เขาเรียกว่าไผ่อะไรนะถั่วอะไรนะถั่วปี
ตัวปีโบราณ
ถั่วปีโบราณนะครับนี่จะเป็นแบบนี้
ตัดต่อทำ
แต่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะครับคล้ายๆกัน ถั่วฝักยาวจะยาวกว่านี้ อันนี้เป็นถั่วนี่ โซนถั่วหมดเลย ปลูกอยู่ใน ทุ่งนานะครับ ก็ใช้พื้นที่ หลังจากเก็บเกี่ยว ข้าวเสร็จนะครับนี่ แล้วก็ปลูกถั่วลิสงสลับด้วย โอ้โห นะครับบริเวณรอบๆโซนนู้นก็เลี้ยงสัตว์นะครับ ทุ่งนาหลังจากที่ หมดฤดูทำนา โซนนู้นก็ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์โซนนี้ก็ปลูกผัก พืชผักสวนครัวถั่วปี นะครับเป็นถั่วคล้ายๆถั่วฝักยาวนะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าถั่วฝักยาวจะ เขาเรียกว่าลูกยาวกว่านี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถั่วปีโบราณ จะมีสายพันธุ์สีเขียวกับสีม่วงนะฮะนี่ สีเขียวกับสีม่วงแบบนี้นะครับ
ใครต้องการพันธุ์ทักมาเลยนะกลุ่มนะ
นี่ ใครสนใจสายพันธุ์ถั่วปีโบราณนะครับถั่วปีโบราณสายพันธุ์สีม่วง
สายพันธุ์ไม่รู้จัก
นะครับพันธุ์สีม่วงแล้วก็พันธุ์สีเขียวนะครับนี่
ขาวก็มีขาวแกะม่วง
พันธุ์สีเขียว พันธุ์สีเขียวพันธุ์สีขาวก็มีนะครับมีเขียว มีพันธุ์สีเขียวพันธุ์สีขาว
แกะม่วง
แล้วก็พันธุ์สีม่วงนะครับนี่แบบนี้ นี่สีม่วงแบบนี้ ตำก็อร่อยนะครับ กินเป็นผักก็ได้นะฮะ นะครับหรือใครสนใจอยากจะได้ถั่วลิสงถั่วดิน นะครับถั่วทางอีสานเขาเรียกว่าถั่วดิน หรือถั่วลิสงบ้านเราเนี่ยก็สามารถที่จะ สอบถามแล้วก็สนใจ ทักเข้ามาได้นะครับนี่เวลา เวลาถอนก็ถอนง่ายดึงไงเนี่ยเห็นไหมดึงไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็เก็บได้เลยนี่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  ดูสินี่ โนดูสิโนดโนดเห็นไหมโนดโนน นี่วิธีถอน ถอนให้ดู ใช่หมดเลยครับเนี่ย โอเค ครับโซนนี้ก็เหมือนกันนะฮะหลังจากหมดเทศกาล ทำนาก็จะทำเป็นลานเลี้ยงสัตว์นะครับ อันนี้ก็มีต้นปาล์ม โซนนั้นก็เป็นที่พักของเล้าไก่นะครับ โซนบริเวณทุ่งนาก็จะปลูกพืชผักสวนครัวด้วย มีฟักทองโอ้มีดอกนะฟักทอง นี่ครับฟักทอง นะครับนี่ครับปลูกแบบนี้เลย ปลูกแบบปล่อยแบบนี้เลยนะครับฟักทองโอ้โหที่นี่ ก็จะ ปลูกแบบไม่ค่อยได้ดูแลแต่ก็ได้ผลผลิตดีเหมือนกันนะครับ ดูดูต้นงามไหม ต้นไม่งามนะฮะแค่นี้ นะครับ นี่ครับ ฟักทอง โซนนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะครับในโซนสวนยางนะฮะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นเนื่องจากได้รับน้ำฝนนะครับ แล้วก็ที่พักนะฮะ รับรองที่พักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะมีโซน ปลูกปาล์มนะครับน้ำมันปาล์มที่ คนเอาไปเข้าโรงงานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์ก็คือโซนทุ่งไร่ทุ่งนาที่กล่าวถึงนะครับ แล้วก็ล่องหาน้ำนะทางน้ำ เวลาน้ำป่ามาก็จะผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่สองห้อง ไว้รับรองแขกที่มาเยือนนะครับ นี่เป็นถนนทางเข้าผ่านสวนเลยนะครับ เวลาเราไปใส่ปุ๋ยนะฮะ เวลาเข้าไปในสวนโซนลึกๆนะครับก็ใช้ถนนผ่ากลาง แบบนี้ แล้วก็มีบ่อปลาขนาด อ่าขนาดเล็กนะฮะคล้ายๆโคกหนองนานะครับ ทำแบบโซน อาจจะขุดแบบคล้ายๆโคกหนองนานะฮะขุดไปแบบนู้นเลย ลงไปนู่นยาวไปนู่นหยุด มีที่พัก แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมในจากจังหวัดนครปฐมนะครับ เอามาปลูกอยู่โซนนี้ ครับด้านล่างเป็นโซนที่ ใช้ทำนานะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นถนนเข้าป่านะฮะ โซนแบ่งเป็นโซนสวนป่านะครับ ด้านในก็จะมี ต้นไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ป่าเยอะมากนะครับ ก็อนุรักษ์ไว้ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนขุดบ่อเพิ่มเติมนะครับ ขุดบ่อเพิ่มเติมขึ้นมาด้านล่างเป็นหินนั่นน่ะเป็นหิน เป็นสีเหลืองๆนะครับ มีทั้งหินแล้วก็ทราย โซนนี้ก็จะปลูกต้นไม้ กล้วยนะครับปลูกกล้วยไว้ รอบๆบ่อนะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่เลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับ มีเจ้าทุยอยู่หลายตัวนะฮะหนึ่งสอง สาม แล้วก็สี่ ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับเก้าตัวนะฮะอยู่ในคอกนั้นก็มีนะครับ มีเจ้าทุยประมาณเก้าตัว ที่เลี้ยงไว้ในโซนนี้มีทั้งเจ้าทุย เล็กเจ้าทุยใหญ่นะครับ เพิ่งเกิดมาใหม่ ก็มีนะฮะ ก็เป็นโซนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ อันนั้นก็คือพ่อพันธุ์ จะตัวใหญ่นะครับ ส่วนในนี้ก็เป็น คอกนะครับที่อยู่ของเจ้าทุยนะฮะ เจ้าทุยเล็กจะอยู่ด้านล่างนู้น เจ้าทุยเล็กจะอยู่สามตัว แล้วก็พ่อเจ้าทุยอยู่นู่น อันนี้ก็คือเป็น ระดับกลางแล้วก็แม่นะฮะตัวเมียจะอยู่ในร่มแบบนี้ นะครับจะมีโรงเรือนที่พักเลย นะครับเป็นคอกนะฮะ อยู่อีกห้าตัว นะครับด้านล่างสี่ ด้านในคอกในห้าตัว นะครับ นี่ตัวเมียนะฮะ ขยายพันธุ์เร็วมากนะครับ ช่วงนี้ราคาเจ้าทุยก็ตกลงมา เยอะอยู่ นะครับ ง่าย ง่าย นะครับปล่อยไว้ในคอกแบบนี้เลยขี้ควายขี้เจ้าทุยเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับนำไปทำปุ๋ย นะฮะ ทำเป็นที่พักของเจ้าทุย อยู่นี่ถ้าอยู่ได้ทั้งหมดก็ห้าตัว ข้างนอกอีก ข้างนอกก็ต้องอยู่อีกสี่ตัว ไม่งั้นเต็มแออัดนะครับเนี่ย แออัดมาก นะครับ อยู่ด้านนอกอยู่อีก อยู่อีกสี่ตัวข้างนอก แป๊บเดียวปีหนึ่งเนี่ยก็ขยายพันธุ์ได้เยอะมาก นะครับปีละ ตัวหนึ่งก็คลอดปีละหนึ่งตัว มีห้าก็โอ้โหปีหน้าอีก เยอะนะครับ ครับโซนนี้ก็เป็นโซนสวนยางนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยเห็นบอกเริ่ม กรีดยางนะโอ้ กำลังจะกรีดฝนก็ตก นะครับ แล้วเราก็ปลูกเขาเรียกว่าปลูกไม้อยู่ในโซนสวนยางด้วยเป็นไม้ป่าไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจนะครับ นี่เยอะมากนะฮะ ทั้งยางนามะค่า แล้วก็พยุง ไม่ค่อยมีคนทำนะครับส่วนมากเขาจะ ปลูกยางก็คือปลูกยาง แต่เราก็จะนำ ไม้ชนิดอื่นๆนะครับมาปลูกด้วยสลับ ในโซนสวนยาง เพื่อที่จะยาง เวลา เขาเรียกว่าน้ำยางหมดนะครับ ต้นยางมีอายุนะฮะไม่ยืน เวลาตัดต้นยางแล้วเนี่ย ต้นไม้อื่นๆเหล่านี้ก็จะโตขึ้นนะครับแทนที่ป่ายางนะครับ นะฮะมีทั้งไม้ ป่าไม้เศรษฐกิจไม้ยืนต้นแล้วก็มีเงาะด้วย นะครับมีเงาะ แล้วก็มี พวก สละนะเอามาปลูกด้วยนะครับ ทำเป็นร่องทางน้ำให้น้ำวิ่งผ่าน นะครับ มีสละมีเงาะ เงาะก็ต้นสูงมากอยู่โซนนี้ นะครับ